สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ภายในช่วงปี 2022 นี้นะครับ มันมีความเป็นไปได้อย่างมากว่าเราอาจจะได้เห็นการเปิดตัวของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ตระกูลดังอย่าง XMAX จากทางค่าย Yamaha ในรูปแบบของ All New โฉมใหม่ทั้งคัน หลังจากพวกเขาได้ทำการเปิดตัวรุ่นพี่อย่าง All New T-Max ไปก่อนหน้านี้ไม่นาน มีการวิเคราะห์กันจากหลาย ๆ แหล่งข่าวว่างานดีไซน์ของ All New Yamaha XMAX นั้น คาดว่าจะเป็นการถ่ายทอด DNA มาจาก All New T-Max โฉมใหม่ในบางรายละเอียดนะครับ ซึ่งหากว่าทฤษฎีนี้เป็นจริงก็เท่ากับว่า All New Yamaha XMAX นั้น จะมีงานดีไซน์ที่มีความเฉียบคม และสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงมิติภายนอกของตัวรถที่มีโอกาสจะกระชับมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ซึ่งความจริงแล้วนะครับ การเตรียมเปิดตัว XMAX โฉมใหม่นั้น ก็ไม่ได้ถือว่าเกินความคาดหมายไปมากนักแต่อย่างใด เพราะว่าตัวรถก็ถึงเวลาที่เหมาะสมในการเปลี่ยนแปลงแล้ว และก่อนหน้านี้ยังมีการพบเจอรหัสสินค้าอย่าง B74 ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นรหัสของ Yamaha XMAX รุ่นใหม่ด้วยครับ ทางด้านฟีเจอร์ของ All New Yamaha XMAX นั้นคาดว่าจะยังคงนำเอาจุดเด่นจากเวอร์ชันปัจจุบันมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS หน้าหลัง ระบบ Traction Control ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่น่าจะมีการเพิ่มเติมเข้ามาแน่ ๆ แล้วก็คือ ระบบ Y Connect สำหรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับระบบของตัวรถ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานนั่นเอง สำหรับคนที่เฝ้ารอคอย All New Yamaha XMAX นั้น ต้องมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ในช่วงปี 2022 นี้ เชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก ๆ เลยทีเดียวกับการเปิดตัว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส